แสงดาวที่กำลังลอยลงมา จะต้องนานเท่าไรถึงจะรู้สึกพลัง เท่าไรที่จะได้ครอบครอง การตายของทุกคนเมื่อไรฉันจะลืม เท่าไรที่ต้องมีการอำลา กี่ครั้งกันนะที่ทุกคนพูดออกไป คนอ่อนอย่างฉันไม่เหลืออะไร จากนี้คงจะมีแต่น้ำตา ฉันคิดไว้ว่ายังไงมันก็ต้องเกิดเป็นพันปีก็ยังช่วยไม่ได้ แต่อะไรกันที่ทำให้ยังสู้ต่อ ความรู้สึกฉันยังไม่เข้าใจ Dragon Fire ภาคหก เฮ้ยดำนายเป็นไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ใช่เหรอ เฮ้ยมีมีนักโทษเข้ามาใหม่ด้วยอะถือไก่
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นเด็กใหม่นะครับ ผมถูกคดี หักคอคนเพราะผมสะดุดเหยียบเหยียบมดตายครับ
อ๋อโอเค
มัน
ผู้คุมผู้คุม
ครับ ผู้คุมพาออกไปหน่อย ธนาคารครับ
มาแล้วมาแล้ว ออกมา
เอ๊
ออกมาแล้วครับ
นี่ ไอ้พวกนี่ทำอะไรมาไอ้พวกนี่
เออจ่าครับจ่าครับธนูธนูอยู่ในตัวผมตอนไหนก็ไม่รู้ครับ
ผม เหยียบมดตาย
เอามามามา
โยนโยนไว้ตรงนั้นแล้วครับ
อ๋อธนูแห่ง นี่ครับเอาไปครับกระสุน
ครับเลยเลยครับผมอยาก
ฮัลโหลผู้คุมผู้คุมมันวันนี้มีการ test ยิงธนูใช่ไหมผมเห็นผู้คุมบอกอยู่
ใช่ใช่ใช่บอกมาเอ้ยบอกบอกมาแล้วบอกมาแล้ว
อาบน้ำก่อนเหรอ
นี่มา ไอ้นี่ไอ้นี่ทำได้มามาเดี่ยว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 
ดำ เฮ้ยนะ
เอ้ย
ดำ
ผมไม่ได้จะควบคุม น้ำตรงนั้นไม่ไหลอ่ะ
เออเอาไป
อ่า มามาเร็วน้องไก่มาน้องไก่
ผู้คุมผู้คุมผู้คุมช่วยผมด้วย
อย่าตัวพึ่ง อย่าตัวพึ่ง
ผู้คุม ผู้คุมช่วยผมด้วย
เอามา
ผู้ผู้คุมดูดูดิดูดิดูดำดิเนี่ยคนชื่อดำอ่ะ
อะไร
ยาละไนกะ
กำลัง
ยาละไนกะ
กำลัง อันนี้อยู่ กำลังอันนี้ทำน้ำให้มันเข้าอยู่ น้ำมันไม่ไหล
นี่ไงน้ำมันไม่ไหลตรงนี้น่ะ
โอ้มันคนทำร้าย อะไรวะ
ฮัลโหลฮัลโหลผมอาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะ
เสิร์ฟ
หมออาบน้ำเสร็จแล้วคุณไปเร็วๆ
ไปไป
อ้าว
ข้าว
ผมเปลี่ยน
อ้าวไม่ไม่ฝึกยิงธนูกันเหรอผู้คุม
เฮ้ยผมอยากลองยิงธนู
กินข้าวก่อนเดี๋ยวเสิร์ฟเดี๋ยวเสิร์ฟเรื่องมากเหรอ
เสิร์ฟหมัดหรือเสิร์ฟกับข้าวครับ
เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟข้าวเดินดีๆตรงเนี้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
โอเคครับ
ผู้คุมผมมีคำถามครับทำไมสะพานตรงนี้เป็นรู
ไหนพันตกไปแล้ว
เออมัน
อ้าวแล้วพี่ไอวันนี้ไม่มาเหรอ
พี่ไอ้เขาก็สบายเขาไม่สบาย
เออ อ้าว
พา พาเขาไปข้างนอกแล้วอันนี้เขากำลังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
เดี๋ยวนั่นมันนั่นมันสติ เราต้องรักษากายสิ
อ้าวไม่ใช่ เขาอยู่อยู่โรงพยาบาลครบแล้ว
บูทบูทบูทเดินเร็วๆ ผลักนะผมผลัก
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
เออผมผมผมไม่รู้
แต่เขาพวกคุณภูมิใจ เฮ้ยพวกพวกพวกคุณจะถ่ายอย่างเดียวเลยอะ
ผู้คุมตรงนี้บ้องหายไปไหนอ่ะ
ต่อแถวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เพราะว่า
เฮ้ยมาไงเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
ผมมาก่อนผมโดนแซงอ่ะ
มา อันนี้ให้เลือกอันนี้ให้เลือกแบ่ง
เฮ้ย
เอ้า
แบ่งแบ่งโบยโบย
เอ้าโดนโดนแซงอ่ะ
โบยโบย
ไม่ได้อาหารเลยอ่ะ
ไปไป
โบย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 
ไปไปเดี๋ยวพ่อพ่อ
เอานายนายหายเศร้าแล้วเหรอดำ
วันนี้วันนี้ขอกินไม่อั้นเว้ย น่าจะไปแล้วเนี่ย
อ๋อขออีก ขออีกทีครับ
ไม่รู้เดี๋ยวทำก่อนเดี๋ยวหาในคลังก่อนเดี๋ยวหาในคลังก่อนน่าจะหมดละ
จะตีผู้คุมครับโดนทำร้าย
เราอิ่มแล้ว เราอิ่มแล้วอ่ะเรา แต่จริงๆเราไม่อยากตายเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไม
เฟ่มันเฟ่
ทำไม ได้ยินเสียงพี่ไอซ์จากตรงรูดำๆตรงนั้นอ่ะ
อะไรไม่มีนะ
มันมันคือมันคืออะไรอ่ะผู้คุมผู้คุมรูดำๆตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เร็วเลย
ไหนเรามองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยทาง ทางทางขึ้นหายหรือทางขึ้นจะมาตอนที่พร้อมประหารแล้วหรือเปล่าหรือมันเป็นที่ประหารหรือมันเป็นที่อะไรอ่ะรู
อะไรอ่ะ
โอ้
ดำๆตรงนั้นอ่ะ
ไม่ใช่
อิ่มแล้วผู้คุม
เอ้ยไม่มันมี
คุมเอามาอีก
เร็วดิ
เฮ้ยผมกินเสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ผมกินเสร็จแล้ว
เฮ้ย ผมโดนตีทุกคน
อันนี้ของเยอะ
ผู้คุมผมโดนตี
มานั่งมานั่ง
มันจะฟันอ่ะ
มานั่งเลยมานั่งมานั่ง
อิ่มแล้วกินหมดแล้ว
นั่งนั่ง เฮ้ยเฮ้ย่
นี
เป้
เอ้ย
เป้
เอ้ยไม่ไหวแล้ว
เป้เป้
ไม่ไหว โอ้โห
เอาให้คุ้มโอ้ต้องคุ้มวันนี้มาวันแรกกูต้องกินได้อิ่มก่อน
เป้เอาไปเอาไป ไม่ใช่
ขนาดไอ้กินเก่งคนเดียว
ลึก
อะ
ครับ
จากครับจากครับ
ครับ ครับครับครับเปล่าครับเปล่าครับ
เดี๋ยวก็เกิด
ไม่อะไรครับอะไรครับ
ผู้คุมพาไปหน่อยพาไปหน่อย
เดี๋ยวพาไปนะครับผมผมเป็นผมเป็นผมเป็นแบบคนใหม่
พาไปกินคดี
จะตีกันทำไมผมถามผู้คุมเขาเขาตีเขาตีกันครับ
เฮ้ยดำดำดำนายอย่าตีดิเดี๋ยวนายโดนโทษหนักกว่าเดิมอีกว่ะ
นี่อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไง ยังไงเราก็จะมาหาแล้ว
น้ำเปล่าเหรอ
ดำดำทำไมเสียงนายเปลี่ยนไปอ่ะ
น้ำอันนี้น้ำอะไรวะ
ฮะ
เราสังเกตมาสักพักแล้วเสียงนายเปลี่ยนไปอ่ะ
ขยะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวตีกันดิ
เราเราสร้างไง
อ๋อนายร้องไห้ทั้งคืนเลยเหรอเสียงเป็นแบบนั้น
ไอ้
ใช่
นายเป็นหวัดหรือเปล่า
ไม่
เป็นเป็นผัวของแม่คือเอ้ยไม่ไม่เป็นเป็นกำลังคือนี่แหละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เธอดูตรงนี้เธอดูตรงนี้
เดี๋ยว เออเจ็บ
ไม่ใช่นี่มันห้องน้ำ
ไหนกันน่ะตรงนี้
ผมไม่รู้ว่าผมตามมาแล้วครับผมตามมาแล้ว
นี่ นี่
อุ้ยขนาดนั้นความคุมบ้างดิ
อ่ะวิธียิงนะเดี๋ยวจะ
เฮ้ยผมผมขอยิงตรงนี้นะ
สอนวิธียิง
เอ้า
ได้ได้
ใครใครแย่งธนูอ่ะ
เลยเลย
ได้
ธนูอ่ะ
ไอเราขอโทษ
ไป ไป
เราขอโทษนะเราเอาคืนให้แล้วนะ
ผมผมขอ ลูกกระสุนลูกกระสุน
ลูกกระสุนแล้วไปเลยลูกกระสุนอัดยาพิษด้วย
เฮ้ยอย่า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 ยิงผมอย่ายิงผม
เฮ้ยตรงนี้ผมยิงคนอื่นห้ามเฮ้ยตรงนี้ผมจองแล้วไปไปไป
เฮ้ยอย่ายิงตัวตาย
เฮ้ย
ไปเราจะตี
ไป
ตีนี่
ไปไกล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 ไปยิงตรงอื่น
ถึง
ตรงอื่นตรงอื่น
ถึงเวลาที่ผมต้องยิงแล้ว
ยิงคนอื่นอย่าตี อย่าตีผม
หนึ่ง
ผมทำอะไรผิดเนี่ย
สอง
อ้าว
กลัวยิงไม่โดนอ่ะ เออ นี่มันเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
คนชื่อดำใช่ไหม ฉันจะบอกในอีกไม่ช้า นายจะต้องเสียสละ แล้วก็จะเกิดสงคราม นายน่ะ กลับไปได้แล้ว
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะทำไม
ผมเห็นมังกร
นายเป็นไรอ่ะ
จะก้มหน้าก้มหน้าก้มตา
ผมเห็นมังกร
ก้มหน้าก้มตาไม่ไหวเลย
เป็นไรอ่ะ
ผมผมเห็นมังกรอ่ะ
เออเงียบทำไมไม่จะเป็นไร
ผมเห็นมังกร
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เจ๊เจ๊ เจ๊
เพอ
ปัญญาอ่อน
เนี่ย
เจอร์เพอเจอร์
ก่อนไม่มี โคตรเพอร์เจอร์อ่ะโคตรเพอร์เจอร์อ่ะ
ผมไม่เชื่อ เดี๋ยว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 วันวันนี้มีประหารใครวันนี้มีประหารใคร
ปัญหาเนี่ยเนี่ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย
ผมเขาบท เอออย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเออพาพาเขาไปประหารเลยหรือเขาจะก่อกบฏเอา
โอเคโอเคได้เลยครับ
อุ้ยนะด
เออ คนคนแม่งก็มีตั้งเยอะไม่ยอมก่อกบฏไม่ให้แม่งถูกประหาร เอ้ยเดี๋ยวทำไมเราไม่ไปคืนกระสุนอาวุธก่อน
ำไม่
ผู้คุม
เดี๋ยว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 ผู้คุมเก็บอีกทีนึงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ผู้คุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเอง
เรื่องทำเสร็จแล้วครับผู้คุมไม่มียัง
มันมันเป็นกระสุนปลอม มันเป็นกระสุนปลอมไหมเหรอ
มันยังมีนั่งร้านอยู่เลยแต่ผมเจ็บอ่ะผมงง
อะไร
อันนี้มันมันผมยังเห็นมีนั่งร้าน
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้คุมนั่นเดี๋ยวผู้คุมจะเอาธนู เฮ้ยประตูอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยมันไม่มีทางขึ้น
ผู้คุมทางทางขึ้นอยู่ในกล่องนี้ผู้คุม
จะตายแล้ว อะไร
ทางขึ้น
วิศวกรเก่าเว้ยวิศวก
โอ้ยทำไมวิศวกรเก่า
นี่สะพานเก่าไปแล้วนะผมจำได้อยู่ผมเคยเห็น
โอ้
ไม่ครับเหรอ
ไปเลย
อะไรมาครับอะไรอะไรคือมาครับ
อะไรมาครับอะไร
เฮ้ย
อะไรมาครับไปมือ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
เดี๋ยวนะ
วิศวกรเก่า
ไปไป
นายนายนายชื่ออะไรอ่ะ
แล้วก็
นายชื่ออะไรคนที่ถือไก่ลืมถาม
ฮะ ฮะ
นายชื่ออะไร
เรา ชิมอน
ช้าว่ะเร็วๆนี้เร็วๆนี้อย่าอย่ามัวพูดอย่าอย่าอย่าอึนอย่าอึนอย่าอึน ไปไปทุกคนนั่งตรงนี้ทุกคนนั่งนี้ไอ้ดำเข้าไปดำเข้าไปเร็ว
เฮ้ยทำไมเราต้องบูลลี่โอ้
นี่เข้าไปตรงตรงตรงอันนี้โอเคยืนตรงนี้ไว้นะ
มาแล้วหาตัวเองด้วยนะ เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว โชคดีนะ
ไม่นะ
เจ้ามังกรตัวนี้อาจช่วยนายได้
เจ้ามังกรตัวนี้อาจช่วยนายได้
มันมีนามว่าดราก้อนไฟ
มันมีนามว่าดราก้อนไฟ นี่มันอะไรเนี่ย อ้า จังเลย
เมื่อกี้นายทำอะไรอ่ะ
เอ้าไม่ได้ทำอะไรนะ
นายทำอะไร
มันเกิดอะไรขึ้น
นายทำอะไร
มันเกิดอะไรขึ้น
นนายมัน ฉันฉันไม่รู้แต่อย่างงั้นมันก็ระเบิด แต่นายนายทำอะไร
ฉันไม่ได้ทำอะไรเมื่อกี้อยู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วฉันก็ไปเจออีกคนนึงใครก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเห็นคนที่ผมสีแดงๆอ่ะ
แล้วนายรู้จักเขาไหม
ไม่รู้เห็นเขาแบบเขามีมังกรตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังด้วย เห็นเขาบอกว่า
เขาหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
เขา เขาแบบ มีผ้าคลุม ไม่ใช่สิเสื้อมันสีดำๆไม่แน่ใจ แต่เฮ้ยทางออกออกแล้วปะออกกัน
ออก เฮ้ย เฮ้ยเราตกลง
ปึ๊บ ออกมาออกมาออกมา
เฮ้ยเราตกลาวตกลาวาไหม เฮ้ย
อีพวกเรารอดแล้ว
อ๋อ
ที่เหลือก็แค่กลับไปที่เมือง
พวกเรารอดแล้วแล้วใคร
มากลับกลับไปที่เมืองกัน
โอเค
ว่าดราก้อนไฟคือใคร อย่างนี้ต้องรีบไปบอกหัวหน้าแล้วเสียดายยังที่พี่มาวินไม่อยู่
เออเพิ่งออกจากคุกมา
เออ ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะเออคุณครับคุณครับ
ผมว่ามีขี้ไปด้วย เฮ้ยใครอ่ะ สวัสดีครับ
เฮ้ย
แกดิหน้าคุ้นๆด้วยเนี่ย เดี๋ยว
ใครน่ะ
มีคำถามเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวใครอ่ะนี่มันคนรวย
เฮ้ย
ไม่เหมือนกลุ่มก่อการร้ายเลยมึงมึงคนเหลือกลุ่มก่อการร้ายน่ะ
แล้วแล้วผมจะทำอะไรต่อผมมาถึงแล้วอ่ะ
ติดตามขึ้นมา
โอเคโอเค
ครับครับครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีป้ายด้วย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่นายชุมนุมอะไรกันน่ะ
เฮ้ย
นี่มัน
เฮ้ย
อุ้ย
เซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่ดีที่สุดนี่หว่า
สตาร์ เฮ้ย
เซิร์ฟเวอร์ Minecraft แนว
เฮ้ย
roleplay นี่แบบ
นี่มันเซิร์ฟ Minecraft แนว roleplay นี่นะ
เฮ้ยอันนี้มันเซิร์ฟเวอร์ก่อนที่เราเข้าเกมมานี่
เฮ้ย
เราเข้าก่อนก่อนเรา
ก่อนที่เราเข้าเกมมานี่
สตาร์เกตอาร์
เข้าเกมมา
พี
สกากายอาร์
เฮ้ยก่อนเราเข้าเกมมา
พี
เรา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 เห็นเซิร์ฟนี้ด้วยมันเป็นเซิร์ฟ roleplay
เฮ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้โห
เป็นเซิร์ฟ roleplay แบบโคตรสุดยอดเลยนะ
เซิร์ฟนี้เป็นแนวอะไรอ่ะเฮ้ยเซิร์ฟนี้เป็นยังไง
roleplay ให้เป็นแนว roleplay แหละ ผมไม่ใช่เบสบอลหรอก
นายนาย
อะไร
นายนาย แล้วว่าถ้าถ้าเราออกเกมได้เราจะไม่เล่นเซิร์ฟเนี้ย
ไว้
เดี๋ยว สรุปพวกเราอยู่ในเกมใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่พวกเราอยู่ในเกม นายไม่รู้เหรอ
ทำไมเราถึงโดนดูดเข้ามาล่ะเราเราต้องหาทางออก
ฮะไม่รู้
เราต้องเราเราแค่กดออกไม่ได้
เห็นเห็นพี่ไอซ์บอกว่า เห็นพี่ไอซ์เคยบอกว่า ร่างกายแบบหลังจากทรุดทรุดหนักก็เลยพาเข้ามาในเกมเพราะว่าแบบ เผื่อจะช่วยร่างจริงได้
มาแล้วพี่ไอซ์คือใครอ่ะเราไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้ไอโตะหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะหลังจากออกจากคุกหลังจากนั้นไอโตะก็หายตัวไป
ไม่เรายังไม่รู้เลยไอซ์ต่อคือใครนาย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 อธิบายหน่อยไอ
เป็นเป็นพี่เราเป็นพี่เราเป็นพี่เรา
เชื่อแล้วว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอโตะคือใครเราเพิ่งมาวันแรก
พี่นายเหรอ
มาวันแรกก็ได้ออกคุกละ
เราเพิ่งนี่
แล้ว
เฮ้ยลุงลุง
สบายเกิน
เออ
ลุงลุง
เออเออเศรษฐีครับเศรษฐีครับชื่ออะไรครับเศรษฐีครับ
ชื่อชื่อบะชื่อคิมครับ
เออผมต้องเรียกว่าบังคิมใช่ไหม
ลุงไปไหน
อะไรนะครับ
ลุงลุงลุง
แล้วแล้วผมจะหาบ้านบ้านอยู่ยังไงอะ
ลุงลุง
ผมอยากหาบ้านนะพวกผมสองคน
เฮ้ยลุงเงียบคนนี้
ลุงรู้จักเซิร์ฟสตาร์จิตไหม
ผมจะหาบ้านยังไงอะ
เอาลุงไม่ตอบอ่ะ
เออ เราต้องหาเช่าของพวกนี้อ่ะ
แต่ผมไม่มีตังค์เลยอะ
ลุงผมขอเช่าบ้านหน่อยได้ไหมลุงผมขอ
ใช่ไหม
เรา
เช่าบ้านหน่อย
ผมไม่มีตังค์อ่ะ
เออเราต้องทำทำงานแรกพวกมันอ่ะมันจะจ้างพวกเรา
ผมสองคน
อ๋อครับ
เอ่อจริงเหรอครับ
หรือหรือว่าหรือว่าจะทำงานอะไร
เออลุงครับลุงครับผมผมขอทำงานหน่อยครับ
ขอเช่าบ้านไหม
เซิร์ฟสตาร์เกตอ่ะ อาร์ พี อ่ะมันดีมากเลยนะ ตอบกูดิ
เออลุงจะเล่นนะ
ตอบกูดิเถ่า
ถ้าออกเกมได้ยังลุง
ผมผมขอผม
ตอบ
ลุงถ้าออก
ขอของ
กูดิ
เกม
หน่อย
ต้องมาเล่นนะ
ตอบกูเซิร์ฟเซิร์ฟ Minecraft roleplay ดีที่สุดมึงตอบกูมาตอบกูมา
ฮัลโหลฮัลโหล
ตอบกูมาดิ
ผม ผมผมขอนั่นหน่อยเออที่ทำฟาร์มอะผมจะทำงานผมจะทำตังค์ละ
กูขายปุ๋ยละ
เสร็จ
เฮ้ย
ปุ๋ยกู
แกน่ะมาทำงานกับฉันได้นะฉันรับเข้า
ได้ครับได้ครับแล้วต้องทำงานอะไรบ้างครับ
ผมผม ผม
ผมด้วยครับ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 
ตามตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมา
ผมด้วยครับผมด้วยครับผมด้วยครับ
ครับ ไอ้ที่นี่คือใคร
ผมบอกว่ายังไงผมก็ไม่เป็น
ถ้าแกไม่เป็นแล้วใครจะปกครองเมืองนี้ต่อไป